ของดีที่ต้องบอกต่อ แม่นกว่ากูรู แม่นกว่าทุกสำนักที่เด็ด กับโปรแกรมวิเคราะห์บอลที่แม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิเคราะห์จากสถิติจริง ทั้งจำนวนการยิงประตู อันดับในลีก รวมถึงอัตราต่อรอง คำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกคู่ ทุกลีก และยังมีทีเด็ดและบอลชุดให้ด้วย รับรองแม่นกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สนใจรับโปรแกรมทักไลน์ได้เลย แจกฟรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้หลายคนน่าจะกำลังเดินทางกลับสู่สภาวะปกตินะคะ กลับมาทำงานหาเงินกันต่อเนาะ หลังจากที่ได้ไปเติมพลังอกพลังใจกันมาแล้วนะคะ ใครที่เดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางกลับกันโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ใครที่อาจจะปาร์ตี้ไม่ได้ตามเลย ฟุตบอลเมื่อคืนนี้เป็นยังไง โอ้โห เลือกดูไม่ถูก เอาง่ายๆกันว่า เอาพรีเมียร์ลีกกันก่อน ในท็อปโฟร์ สเปอร์แพ้ อาร์เซนอลแพ้ สเปอร์แพ้ไบรตัน หนึ่งศูนย์ อาร์เซนอลแพ้เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ ในขณะที่แมนยูไนเต็ดก็เกือบจะแพ้ แต่สุดท้ายนะคะก็ได้คริสเตียโนโรนัลโดที่ทำแฮตทริกเนาะ ฟรีคิกลูกสุดท้าย ลูกปิดท้ายของโรนัลโดนี่ก็ยังเป็นความโรนัลโดจริงๆเนี่ยก็ต้องขอบคุณแฮร์รี่แม็กไกวร์นะคะที่หลบด้วยอะใครดูไม่ทันก็ไปดูไฮไลท์นะคะ ซึ่ง ใน เอฟ เอ คัพก็เมื่อวานนี้ปั๊มให้ทัศนะไปว่าแมนซิตี้น่าจะชนะ โดยที่ลืมไปว่าถ้าเกิดมีการ rotation โดยเฉพาะเรื่องของผู้รักษาประตูแมนซิตี้อาจจะงานเข้า แล้วการใช้แซ็กสเตฟเฟนก็เห็นแล้วว่า ยังได้ไม่ถึงครึ่งของของเอเดของเอเดซอนโมราเอสนะคะ คือปามมองว่าอย่างลูกแรกอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นเอเดซอนเฝ้าเสาลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แล้วลูกที่สองก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าอ่ะท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างก็ผ่านไปแล้วแมนซิตี้เองก็มาเร่งเครื่องในในในช่วงครึ่งหลังในช่วงท้ายเกมที่ทำเอาแบบนั่งไม่ติดเลยอะ่ะ คือมีโอกาสที่จะตีเสมอได้ด้วยนะคะ แต่ลิเวอร์พูลก็เข้าไปยืนรอก่อน รอดูว่าจะเจอใครระหว่างเชลซีหรือว่าคริสตัลพาเลซซึ่งสองทีมนี้ จะเตะกันในคืนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันหน่อยความพร้อมของเชลซีค่ะ เชลซีอย่างที่เรารู้กันนะคะ เกมนัดล่าสุดเนี่ยไปชนะเรอัลมาดริดมาได้ก็จริง แต่ใบบุญเก่าจากนัดแรกคุณแพ้เยอะเกินไปหน่อย ก็เลยทำให้คุณตกรอบ ยู ซี แอล ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนความพร้อมในเกมนี้เบนชิเวล คาลัมฮัดสัน โอดอยแน่นอนน่าจะยังเจ็บยาวค่ะ แต่ว่าโรเมลูลูกากูดูเหมือนว่าน่าจะฟิตนะ พร้อมที่จะกลับมาอีกครั้งนะคะเอ่อปามองว่าวันนี้เนี่ยเมสันเมาส์กับทิโมแวร์เนอร์ยังไงก็ต้องได้ออกสตาร์ทค่ะ สองคนนี้เราเห็นแล้วนะคะว่าในเกมที่เจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยประสานงานกันได้ดีมากๆแวร์เนอร์ตอนนี้ปามว่าบทบาทของเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนจบสกอร์อย่างเดียวและหรืออาจจะพยายามคือแบบคือคือปามมองว่าเขาไม่ได้เป็นคนพยายามที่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 จะจบสกอร์มามาตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไรคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ในรูปแบบรูปเล่นเดียวกันกับที่ตอนสมัยเขาเล่นบุนเดสลีกาเพราะฉะนั้นในเมื่อช่วงนี้เมสันเมาส์เองไคฮาแวร์ตเองกำลังร้อนแรงเลยในเรื่องของการผลิตสกอร์นะคะทิโมแวร์เนอร์ก็สามารถจ่ายให้เพื่อนได้ ทำได้ดีทีเดียว ผู้รักษาประตูเอ็ดวาร์เมนดี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ชาโลบาอาจจะได้ออกสตาร์ทนะคะร่วมกับติอาโก้รวมไปถึงรูดิเกอร์ และก็ริสเจมส์ริสเจมส์ที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆนะคะเอ็นโกโลกองเต้ค่ะนัดนี้หวังว่าน่าจะฟิตนะอาจจะได้ออกสตาร์ทจอร์จินโญ่แล้วก็มาโกสอลอนโซนะคะอลอนโซนัดที่ผ่านมาปังว่าช้าไปนิดหนึ่งนะแต่คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะเอ่อคริสตัลพาเลซล่ะคะคริสตัลพาเลซเอง เอ่อ ผลงานก็ไม่นิ่งเท่าไหร่แม้ว่าจะมีช่วงที่แบบว้าวนะพาเลซอยู่ดีๆก็กลับมาว้าวชนะเสมออย่างเงี้ยแต่นัดล่าสุดไปแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้เกมวันนี้ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะวิลฟริดซาฮาชองฟิลิปมาเตต้าจอร์แดนอายิวนะคะพวกนี้อยู่กันหมดเลยไม่น่าจะมีการเปลี่ยนทัพอะไรในการสำหรับคริสตัลพาเลซเองเนาะก็แน่นอนค่ะเกมนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะเทไปที่ทางฝั่งของเชลซีเพราะว่าตัวผู้เล่นชื่อชั้นเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะมันมันมันดูแน่นปึกกว่าในทุกๆตำแหน่งแต่ว่าก็อย่าให้เกิดความผิดพลาดแล้วกันนะคะสำหรับทางฝั่งเชลซีถ้าเกิดว่าไม่คิดเยอะคิดแย่อะไรเล่นแบบรัดกุมกันหน่อยนะคะก็น่าจะผ่านเข้ารอบไปได้ปั๊มให้เชลซีแล้วกันนะคะที่จะเอาชนะคริสตัลพาเลซนะคะ สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ให้ สองหนึ่ง นะคะส่วนอีกคู่หนึ่งไปไหนดีอะเมื่อวานนี้ฟุตบอลไทยก็มันพรีเมียร์ลีกก็มันคือมันทุกลีกเลยอะ ให้ไม่ถูกเลยอะอะไทยลีกก็แล้วกันค่ะไปดู True Bangkok กับขอนแก่นยูไนเต็ดหน่อยแล้วกันนี่เป็นทีมที่จะแย่งโซนไป เอ ซี แอล อะนะคะเอ่อถามว่าขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยฟอร์มดีไหมก็ดีแต่ใช้โอกาสเปลืองในขณะที่ True Bangkok เองเนี่ยถามว่า พวกเขาก็เกาะอันดับสามเหนียวแน่นนะเพราะฉะนั้นหมายความว่าผลงานเองก็ต้องไม่ธรรมดาในเล่นในบ้านด้วยนะคะวันนี้ขอให้ True Bangkok แล้วกันนะคะที่จะเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์อ่ะส่วนอีกคู่หนึ่งฝากไปตามในกลุ่มไลน์แล้วก็เช็คสถิติได้ในลิงก์เหมือนเดิมนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
Preview.